สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ วันนี้ก็มาถ่ายแบบของนิตยสาร GTR นะ เดี๋ยววันนี้ อันนี้คือกล้องถ่ายใต้น้ำเนาะที่บอกว่าได้รูปสวยๆ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาทดสอบกัน เฮ้ย
ไป
ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามมา เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ อ๋อเนี่ยนะคะ เอาไว้ถ่ายใต้น้ำน่ารักมากเวลาถ่ายรายการอะ อยากได้อะเดี๋ยวขโมยดีกว่า นี่ สามารถลงน้ำได้เล่นน้ำด้วยกันป่ะคะ
คุยกับใครกัน
อืม
น้องผู้หญิงอ่ะ น้องผู้หญิงน้องพิตตี้อ่ะสามคนแต่ให้อยู่แค่สองเก้าอี้
เป็นไง
สามคนขออยู่แค่สองเก้าอี้เพราะน้องตัวเล็กถ้าหนุ่มนั่งรวมกันบอกว่าอีกคนนึงอาจจะไก่อาจจะ
กล้องนี้นะคะเอาไว้ถ่าย ใต้น้ำได้ นะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลย แต่ที่ฟินาเล่ที่สุด
มองไม่เห็นเพราะมันเป็นสีน้ำเงิน
วันนี้มาถ่ายหนังสือนะคะเดี๋ยวจะให้ดูคนรู้จักคนหนึ่งตามออฟฟี่มาค่ะ
ถ้าเป็นสีอื่นชัด เปียกครับพร้อมแล้วมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขานะคะว่าเขามีความรู้สึกไง
น้องจ๋า พร้อมแล้วมาเลยนะครับ
มาชุดอย่างนั้นแหละ ขอ2 นาที ขอ2 นาที สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นพี่อ๋องนิโตะนะคะ วันนี้เรามาในธีมบิกินี่อย่างที่เห็น อันนี้ก็
บิกินี่
บิกินี่เช่นกันนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะพี่อ๋อง
เปียกครับเปียกเปียกฮะ
เมื่อกี้เล่นเกมกันในรายการมีเกมด้วยแล้วก็โดนทำโทษนะคะ เต้นอะไรคะเต้นอะไรคะ เต้นอะไรอีกนะ
กังนัมสไตล์
โอ้อยาก ถ้าเกิดอยากเห็นพี่อ๋องเต้นนะคะ ต้องติดตามใน GTR นะคะ เดี๋ยว ขอไปถ่ายต่อก่อนนะ บ๊ายบาย
โอเค